เราปกป้องป่าทับลานไว้ได้ โดยไม่ต้องอาศัยนักการเมืองเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าผลการรับฟังความคิดเห็นประชาชน ในการที่จะหั่นป่าทับลาน สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่ ไปทำเป็นที่สปก พอผลออกมาปรากฏว่าคนที่ไม่เห็นด้วยมีถึง เก้าแสน ขณะที่คนเห็นด้วยมีแค่ สี่หมื่นห้าพัน นี่มัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เหตุการณ์เรื่องนี้สอนเราว่าที่ผ่านมาชะตากรรมของประเทศไทยอยู่ในกำมือของพวกนักการเมือง เขาก็มาพูดดีมาพูดเอาใจ เฉพาะตอนที่อยากให้เรากาให้เท่านั้นแหละ แต่พอเข้าไปในสภาพอปรากฏว่ามีอำนาจ เขาก็เป็นพวกเดียวกัน เขาหัวเขาเคลียร์เขาแก้ปัญหากันได้ สมประโยชน์ซึ่งกันและกัน จะเกิดความเสียหายหรือคนไทยไม่ได้ประโยชน์อะไร ก็ไม่มีใครแคร์ทั้งนั้น แต่พอมาตอนนี้มันมีรัฐธรรมนูญ หกสิบ ครับ กฎหมายบังคับไว้ว่าต้องทำประชามติ ต้องทำประชาพิจารณ์ ต้องสอบถามความคิดเห็นของประชาชน ผลออกมาเป็นยังไง คนไทยทุกวันนี้ไม่ได้โง่ เรามีโซเชียลมีเดีย แค่พวกเรากระจายออกไป สัปดาห์เดียวก็ชนะได้ ชนิดพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน เรื่องนี้เรารักษาพื้นป่าไว้ได้ แต่คนไทยต้องไม่ทิ้งกัน และที่สำคัญกว่าเรื่องใด พี่น้องประชาชนคนของเราที่อยู่ที่ทับลาน หลายท่านเขาเดือดร้อนจริง คนยากคนจนเขามีปัญหาจริง พวกเราคนไทยต้องช่วยกันเยียวยา ต้องหาที่ทำกินอื่นให้เขา ต้องแก้ปัญหาต้องหาทางช่วยกัน ไม่เช่นนั้น ถ้าประชาชนเดือดร้อน เขาก็จะไปบุกป่าอีก ก็จะเกิดมีปัญหาตามมาไม่จบไม่สิ้น ผลโหวตความคิดเห็นครั้งนี้เป็นเรื่องน่ายินดีกับประเทศไทยเหลือเกิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองประเทศไทย พี่น้องคนไทยรวมใจเป็นหนึ่ง ปัญหาทับลานยังไม่จบสิ้นไปครับ พวกเราคนไทยต้องไม่ทิ้งกัน ต้องระดมสมองต้องหาทางแก้ปัญหาต่อไป ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องคนไทยทุกคนครับ